ลายมือของคนที่มีโชคช่วย หรือเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน ชอบฟังธรรมะ มีจิตใจใฝ่ธรรมะสนใจในเรื่องของศาสนา ลายมือของคนที่จะมีจิตใจที่ใฝ่ศาสนานะคะ ก็จะต้องมีเส้น Ring of Solomon ยิ่งมีทั้งสองมือยิ่งดีค่ะ ยิ่งชัดเจนยิ่งดีนะคะ ใครที่มีเส้นแบบนี้จะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิถือศีลนะคะ มีสมาธิมีปัญญา นอกจากจะเป็นเส้นที่บ่งบอกว่าเป็นคนที่สนใจในเรื่องของศาสนาแล้ว เป็นคนมีคุณธรรมสูง มีศีลธรรมนะคะ ก็ยังเป็น ผู้ที่มีลักษณะที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ถึงแม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคขวากหนามอะไรก็ตาม ถ้าจะดูว่าในชีวิตจะเจออุปสรรคเยอะไหม ดูที่เส้นขวางมือค่ะ นะคะ ทั้งสองมือเลย หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร ส่วนมือตรงข้ามก็จะเป็นสิ่งที่การกระทำบุญกรรมที่กำหนดที่ทำเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าในลายมือมีเส้นขวางมือเยอะ ก็หมายความว่าชีวิตจะต้องเจอกับอุปสรรค เจอกับความทุกข์ยากลำบาก หรือการงานติดขัด มีปัญหาทางด้านการเงิน ครอบครัวมีปัญหา ความรักมีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ เส้นขวางน้อย แสดงว่าเป็นคนที่อุปสรรคในชีวิตค่อนข้างน้อย ชีวิตค่อนข้างราบรื่น ยิ่งถ้าเส้นชีวิตสวยไม่ขาดแล้วนะคะ ก็ยิ่งดีค่ะ หมายถึงชีวิตจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เส้นชีวิตก็เหมือนกับถนนที่เดินไปค่ะ ถ้าใครที่มีเส้นชีวิตราบเรียบ ยาวต่อเนื่อง คมชัด ไปจนถึงสุดมือ แสดงว่าถนนชีวิตของเจ้าของมือราบรื่น ยาวไปจนถึงสุดปลายทาง นั่นก็หมายถึงอนาคตเนี่ยที่รุ่งเรืองแล้วก็อายุยืน แต่ถ้าเกิดว่าของใครเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เส้นมีเกาะเส้นขาดหรือขาดเกยทับกัน ก็แสดงว่าจะต้องเจอกับอุปสรรค เจอกับโรคภัยไข้เจ็บ เจอกับ เรื่องของอุบัติเหตุทำให้ชีวิตต้องสะดุดนะคะ ต้องมานอนรักษาตัวหยุดการหยุดงานหยุดการเรียนนะคะทำให้ไม่ เจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นเส้นชีวิตที่ดีจะต้องเป็นเส้นที่ราบเรียบ และยาวไปจนถึงสุดส้นมือ ทีนี้เรากลับมาที่เส้น Ring of Solomon นะคะ ใครที่มีเส้นนี้จะเป็นผู้มีปัญญา ผู้มีสติปัญญานะคะ ปัญญา สามารถบันดาลแก้วแหวนเงินทองได้ ใครที่มีสติปัญญาดีก็จะเป็นคนที่มักจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำงานทำการหรือลงมือกระทำการสิ่งใด ก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย นอกจากจะดูที่เส้น Ring of Solomon หรือว่าเส้นฌานหรือเส้นสมาธิแล้ว เราก็จะดูที่เส้นสมองด้วยค่ะ ถ้าเส้นสมองยาวนะคะ มาจนถึงสุดเนินอังคารสูงหรือว่าเนินอัจฉริยะเนินเนี้ยแสดงว่าเป็นคนหัวดีค่ะ ความจำดีนะคะ สติปัญญาดี แล้วก็ถ้าเส้นตรงๆก็เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรมากนัก หรือว่าไม่ใช่คนที่มีสติ ปัญญาที่เป็นในแนวเพ้อฝันนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รู้ลึกรู้จริง รักการเรียนรู้ตรงไปตรงมาหัวดีความจำดี มักจะประกอบอาชีพด้านการศึกษา เป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือเป็นแพทย์ เป็นหมอ หรือเป็นคนที่มักจะ ตัดสินใจค่อนข้างที่จะใช้ข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ และถ้าเกิดว่าเส้นเนี่ย ในตอนเริ่มแรกกับเส้นชีวิตเนี่ย จรดกันแบบนี้หมายถึงเป็นคนรอบคอบนะคะ อันนี้เราพูดถึงสติปัญญานะ คนที่มีสติปัญญาดีก็มักจะมีเส้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเส้นเป็นลักษณะโค้งลงมาหาเนินจันทร์นั่นหมายความว่าเป็นคนเพ้อฝัน แนวประเภทที่อาร์ติสนะคะ ชอบมีความเพ้อฝันเป็นแนวศิลปิน จะไปทาง ขายฝันหรือว่าเป็นคนที่มี จินตนาการนะคะ หรือเป็นนักแสดง คนที่ชอบ show off นะคะ หรือคนที่มีความคิดครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์ นักแสดงนะคะ จิตรกร นักประพันธ์นะพวกที่ต้องใช้จินตนาการนะก็จะเป็น คนที่มีเส้น สมองเนี่ยยาวโค้งมาหาเนินจันทร์เพราะเนินจันทร์เป็นเนินแห่งจินตนาการต่างประเทศการเดินทางเพ้อฝันความสวยงามนะคะ แต่ถ้าเส้นยาวมาที่เนินอังคารสูง เนินอัจฉริยะก็จะเป็นแนวแนวฉลาด ความจำดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นชีวิตกับเส้นสมอง เกิดลักษณะห่างกันแบบนี้ตอนจุดเริ่มต้นนะคะ ก็หมายความว่าจะเป็นผู้ที่มีนิสัยรักอิสระนะคะ ชอบเข้าสังคม ชอบที่จะเปิดตัวไปอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ชอบชีวิตอิสระนะคะ ชอบออกบ้านไป หาความสนุกสนานเพลิดเพลิน หรือว่าเดินทางไกลไปหาความเร้าใจต่างๆ เป็นคนที่ ค่อนข้าง independent นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ชอบความ challenge ชอบความท้าทาย มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ชอบออกเดินทางนะคะห่างไกลครอบครัวแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเส้นสมองกับเส้น ชีวิตเนี่ย ในจุดเริ่มต้นเกิดพร้อมกันลักษณะแบบนี้นะคะผูกกันไว้ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นคนประเภทแบบ introvert นะคะก็คือค่อนข้างที่จะชอบอยู่คนเดียวหรือว่ามีความสุขกับ ความ alone นะคะอยู่บ้านอยู่กับบ้านอยู่ในห้องอยู่กับตัวเองอยู่กับความคิดไม่ชอบเข้าสังคมไม่ชอบ งานปาร์ตี้นะคะจะเป็นหนักเป็นน้อยก็แล้วแต่นะคะแต่ทีนี้ลักษณะนิสัยก็คือ ก็จะเป็นประเภทที่แบบ ใกล้ชิดผูกพันกับครอบครัวเป็นประเภท introvert นะคะส่วนคนที่มีเส้นสมองกับเส้นชีวิตห่างกันก็จะเป็นพวกประมาณประเภทextrovert ชอบเข้าสังคมแล้วก็นิสัยในเรื่องของความรอบคอบก็เหมือนกันคนที่มีเส้นผูกติดกันลักษณะแบบนี้ก็จะรอบคอบเพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับความคิดของตัวเองก่อนจะลงมือทำอะไรเนี่ยคิดวนไปวนมาคิดพินิจพิเคราะห์แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เส้นปลายเปิดลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเป็นประเภทไม่ค่อยรอบคอบคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ เรื่องของการเก็บเงินก็เหมือนกันถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าถุงซับรั่วเก็บเงินไม่ค่อยอยู่พวกชอบเข้าสังคมปาร์ตี้จ่ายเงินเก่งชอบเปย์ชอบให้นะคะมีรูรั่วเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าเกิดปลายปิดลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเป็นประเภท เก็บเงินอยู่นะคะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับ อย่างอื่นด้วยนะคะถ้าเส้นใจเนี่ยอยู่ห่างด้วยนะคะระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองอยู่ห่างกันก็จะเป็นคนประเภท ชอบช็อปชอบจ่ายสายเปย์นะคะชอบเลี้ยงจ่ายง่ายควักง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเส้นใจเนี่ยโค้งลงมาอยู่ใกล้ๆกันนะคะกับเส้น สมองลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวนะคะไม่ชอบที่จะจ่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นเองค่ะ อยากจะดูว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีไหมนะคะเราก็จะดูที่เส้น ใจถ้าเส้นใจยาวนะคะเส้นใจยาวไปจนถึงเนินพฤหัสตรงเนี้ยนะคะจะไปยาวแค่ไหนก็ได้แต่ขอเข้าเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้แสดงว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีนะคะรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานดีจะทำงานทำการอะไรมักประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะงานไม่เสร็จก็จะไม่เลิกนะคะไม่ถึงจุดหมายก็จะ ยังคงทำอยู่ต่อเนื่องนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานรับผิดชอบต่อครอบครัวคู่ครองคนรักและมีแนวโน้มที่จะมีชีวิตคู่ชีวิตรักที่สุขสมหวังชีวิตครอบครัวที่ราบรื่นอยู่กันไปยืดยาวจนแก่จนเฒ่าได้แต่ถ้าเกิดว่าเส้น นะคะยาวมาถึงแค่ เนินเสาใต้นิ้วกลางหรืออาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้แต่ไปไม่ถึงเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้แสดงว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่ได้เห็นใครสำคัญไปกว่าตัวเองเลยจะคิดจะตัดสินใจอะไรยึดเอาตัวเองเป็นสำคัญเป็นศูนย์กลางนะคะและก็ไม่ได้แคร์ในเรื่องของว่า จะมีคู่หรือไม่มีคู่ฉันอยู่คนเดียวได้จะเป็นคนที่ยึดเอาตัวเองเป็นหลักเป็นสำคัญนั่นเองนะคะเรื่องของความรับผิดชอบก็เหมือนกันน่ะก็เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่จะคิดจะตัดสินใจอะไรแล้วแต่ความพึงพอใจแล้วแต่อารมณ์ของตัวเองเลยนะคะยึดเอาตัวเองเป็นหลักก็เวลาที่จะเลือกคู่หรือว่าเลือก คบใครนะคะบางทีการรู้จักวิธีการดูลายมือก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าคนที่เราคบหานั้นเขาเป็นคนอย่างไรนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบไหมหรือว่าเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นสำคัญหรือเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะและถ้าเกิดว่าเส้นใจตกร่องลักษณะแบบนี้นะคะคนที่เส้นใจตกร่องระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็จะเป็นคนที่ชอบเสียสละนะคะ ชอบให้กับสังคมเสียสละให้กับคนอื่นได้และเป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ บางทีใครมาเล่าความทุกข์ยากลำบากความเดือดร้อนหรือปัญหาอะไรก็มักจะเซนซิทีฟอ่อนไหวนะคะขี้สงสารให้ช่วยเหลือนะคะเปง่าย มักจะถูกหลอกลวงได้ง่ายถ้าเกิดว่าไปคบค้าสมาคมกับคนที่ไม่จริงใจหรือพวกต้มตุ๋นหลอกลวงพวกเห็นแก่ตัวก็จะตกเป็นเหยื่อได้เพราะว่าความขี้สงสารนะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจเนี่ยอ่อนโยนนะคะเซนซิทีฟอ่อนไหวแล้วก็เชื่อคนง่ายจ่ายง่ายด้วยเหมือนกันนะคะสายเปย์เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ และถ้าเกิดว่าเส้นใจนะคะเส้นใจเนี่ยขาด ใครที่มีเส้นใจขาด ก็มักจะมีเรื่องของความผิดหวังเสียใจ อกหักมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ และถ้าเส้นใจขาดแต่ว่ามันเกยทับกันลักษณะแบบนี้ก็ถือได้ว่ายังพอทุเราได้นะคะการที่เส้นใจขาด มีช่วงเว้นระยะกับเส้นใจเกยทับกันเนี่ยความหนักเบาก็จะต่างกันด้วยถ้าขาดแบบนี้แสดงว่าค่อนข้างที่จะ เจอกับเรื่องหนักๆทุกข์ใจหนักหรือปัญหาหนักอกหนักใจมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าขาดแต่เกยทับกันก็จะยังคงที่แบบเยียวยารักษาให้หายได้ฟื้นตัวได้ มีคนเข้ามาช่วยเหลือทุเลาเบาบางถึงแม้อกหักผิดหวังเสียใจก็มีคนมาคอยปลอบโยนหรือมาช่วยแก้ปัญหาอยู่ด้วยไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้เคว้งคว้างอยู่คนเดียวนะคะมีปัญหาอะไรก็จะยังคงมีสิ่งที่จะมา support ค้ำจุนให้ผ่านไปได้นั่นเองการขาดของเส้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าเส้นสมองขาดแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าจะเจออุบัติเหตุหัวล้างข้างแตกผ่าสมองหรือมีอุบัติเหตุร้ายแรงกระทบกระเทือนต่อศีรษะนะคะหรือสมองแต่ถ้าเกิดว่าเส้นขาดแต่เกยทับกันก็แสดงว่า ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับระบบสมองประสาทศีรษะก็ตามก็จะสามารถเยียวยารักษาให้หายได้อาจจะเคยเป็นแพนิคมาก่อนเคยเป็นซึมเศร้ามาก่อนแต่ก็หายแล้วรักษาให้หายแล้วประมาณนั้นนะคะและเส้นชีวิตถ้าเกิดขาดลักษณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าจะผ่านไม่ได้อาจจะถึงคาดนะคะเจออุบัติเหตุเสียชีวิตได้หรือว่าเจอโรคภัยไข้เจ็บหนักๆจนผ่านพ้นไม่ได้นะคะก็ต้องระมัดระวังก็ช่วงไหนที่มีเส้นขาดลักษณะแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่หมั่นสร้างบารมีไว้เยอะๆนะคะไม่มีอะไรที่จะชนะพลังบุญได้นอกจากการสร้างบารมีไว้นะคะหมั่นสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะถือศีลศีลทำให้ไม่ซวยนะคะ ทานทำให้รวยแล้วก็การทำวิปัสสนาสมาธิก็จะทำให้เกิดสติปัญญาและบารมีนั่นเองนะคะก็ต้องหมั่นสร้างบารมีไว้เยอะๆนะคะใช้ผลบุญในการช่วยหรือไม่ก็ ช่วงถ้าเกิดขาดตรงกลางระหว่างครึ่งมือลักษณะแบบนี้นะคะก็ต้องในช่วงอายุราวๆ 40-50 เป็นช่วงวัยกลางคนก็ต้องระมัดระวังนะคะมีสติอยู่เสมอใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็สร้างบารมีไว้เรื่อยๆสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญบ่อยๆนะคะและถ้าเกิดว่าเส้นเนี่ยขาดแล้วเกิดทับกันก็แสดงว่าก็จะต้องมีเรื่องของอันตรายอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บเข้ามานะคะ หรือเจอเคราะห์ร้ายอะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับอุบัติเหตุนี่แหละนะคะ ในส่วนของเส้นชีวิตที่ขาดแต่ถ้าเกยทับกันก็แสดงว่า ยังพอเยียวยารักษาให้หายได้ไม่ว่าจะเจอโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามนะคะ เคยมีถามมาบอกว่าเป็นมะเร็งอะระยะที่2แล้วอะก็เป็นช่วงที่เส้นเนี่ยจากอายุนะคะแล้วก็เส้นชีวิตเนี่ยขาดแล้วเกยทับกันเนี่ย จะรอดไหมนะคะอาจารย์ก็ดูให้บอกมันไม่ได้ขาดอะมันไม่ได้ขาดแบบสิ้นเชิง 100% อะมันขาดแบบเกยทับกันอะก็บอกว่าก็ยังพอมีโอกาสรอดนะรักษาไปเถอะนะคะเพราะว่าเส้นชีวิตขาดแต่เกยทับกันก็ยังพอมีโอกาสเยียวยารักษาให้หายได้แล้วก็หมั่นทำบุญก็แล้วกันนะคะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาปล่อยนกปล่อยปลานะคะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมมีสติอยู่เสมอมีกำลังใจอย่าท้อแท้แต่ก็ต้องรักษานะคะในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ในรูปแบบของ แพทย์ด้วยนะคะ หมอนัดให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีโมหรือผ่าตัดหรือฉายรังสีอะไรก็ทำให้ครบๆนะคะ แล้วก็ หมั่นที่จะสวดมนต์ภาวนานะคะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอยู่เรื่อยๆ ก็ถือว่าใช้ทั้งหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็หลักแห่งความเชื่อทางด้านศาสนาด้วยนะคะ เวลาที่มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือความเดือดเนื้อร้อนใจ อันเนื่องมาจากเคราะห์ร้ายที่เข้ามาในชีวิตนะคะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู 690 บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่ 2 ก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ 1 คลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ 25 หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ 5 คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ 990 บาทค่ะ แพ็กเกจที่ 3 ก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ 5 คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย 3 เดือน ค่าครู 390 บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ QR code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆ ในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ